ตรวจพบสัญญาณพลังงานชีวภาพที่ไม่ทราบที่มา
มาเลยปุ๊บปุ๊บกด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  โอ้ นั่นมันดาวอะไรกันนะ สีเขียวด้วยอ่ะ โอ
ดาวสีเขียวเข้มแบบนี้
้ ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
ดูน่าสนใจอยู่นะ
เรืองแสงด้วยนะ โอ้หรือว่ามันคือปะการังกันน่ะ ดูสิ โอ้ ก้อนเมฆสีเขียว อ๋อมาดูแผนที่กันก่อนดีกว่า เป็นยังไงบ้างนะ ใหญ่มากเลยเตรียมตัวลงจอด
โอเค ลงจอดตรงทุ่งโล่งก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยเดินเข้าไปสำรวจข้างในป่าเอาเนาะ
ใช่ โอ้โห ต้นไม้เต็มเลยอ่ะป่าโกงกางหรือเปล่าเนี่ย ใช่ค่อยๆลงจอดนะ Infinity One กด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 ตรงไหนดีอ่ะทุกคน ผมลงจอดตรงไหนดีอ่ะตรงนี้แล้วกันนะ โอ้ อ๋อ ไร่ข้าวโพดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ หิ่งห้อย โอ้โห ปะไปผจญภัยกัน ชุดผมเท่ป่ะวันนี้ หู นกเหรอ ต้นไม้มันต้นใหญ่เหมือนกันเนาะ ฮะ ไปทางไหนอ่ะ ให้ฉันตามไปเหรอ ได้ โอ้ทางไหนกันเนี่ยจะหลงป่าไหมอ่ะ
เต็นท์ไซไฟ
ดูแผนที่ก่อนดีกว่าอ๋อ
เปิดโหมดกางอัตโนมัติ
มาก่อเต็นท์ก่อนนะโอ้เต็นท์ไฮเทคโอ้ ดอกไม้ แล้วก็ผีเสื้อ กายชอบผีเสื้อ ไปเก็บดอกไม้มานะสีชมพูเหมือนเดิมเพราะกายชอบสีชมพูด้วย นี่แหละที่กางเต็นท์ของพวกเราเต็นท์ของพวกเราปลอดภัยอยู่แล้วอยู่ในลานกว้างเลยจุดไฟด้วยนะไฟลุกฟู โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าอ้อ อะไรอ่ะ นั่นมันตัวอะไรกันนะ หรือว่าจะเป็นค้างคาวอ่ะ โอ้มีสายรุ้ง
ว้าว
โอ้นี่คือไฟโฮโลแกรมครับเพื่อนๆ
เท่มากเลยอ่ะ คราวนี้มาตั้งกองไฟกันหน่อยดีกว่าเหมือนจริงสุดๆเลยแถมยังอบอุ่นด้วยเนอะ
มันอุ่นก็จริงแต่มันไม่ทำให้เต็นท์เราไหม้หรอก ดูดิสวยงามมากเลยเนาะ
ว้าว
อ๋อตื่นเช้ามานาฬิกาปลุกแล้วจ้ากี่โมงเนี่ยตี
นี่มันโลกใหม่ชัดๆเลย
2เหรอ อ๋อ หมอกลง หรือว่าเป็น PM 2.5 กันนะ น่าจะหมอกแหละเราอยู่ในป่าเนาะ โอ้ ง่วงนอน อ๋อ ดอกไม้เรืองแสง โอ้ มีแมลงมาตอมด้วยเก็บดอกบัวมาด้วยนะ ดอกบัวมันสีฟ้าแหละเพื่อนๆ ดอกบัวชนิดนี้อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้นะ
โหฟังดูเหมือนกำลังเล่นดนตรีเลยอ่ะ
โอ้ ตัวอะไรอ่ะ ยุงเหรออย่ามากัดฉันนะทากอยอนะโว้ย โว้ยไม่กัดหรอกมั้งไหนขอจับหน่อยเซ วู้ แมลงเต็มเลยอ่ะมันจะกัดพวกเราไหมอ่ะ หรือว่า ผีกระสือ ผีกระสืออีกแล้ว ไม่ใช่ผีกระสือหรอมันกระโดดดึงๆไปเลยอ่ะ
บันทึกไว้ก่อนก็แล้วกันนะ เผื่อข้อมูลนี้จะสำคัญในอนาคตน่ะ
อาจจะเป็นหนูก็ได้นะ ต้องเป็นหนูของดาวดวงนี้แน่เลย โอ้ หนูสีขาวเหรอโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย สัตว์ที่นี่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะเพื่อนๆ เห็ดพวกเราต้องไปเก็บเห็ดกันนะผมไม่ชอบเก็บเห็ดมากินเห็ดกันดีกว่า หวังว่าจะไม่ต้องไปก่อนนะโอ้ปีนต้นไม้กันไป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  ผมมาปีนต้นไม้เก่งมากเลยนะไปใช้อุปกรณ์ด้วยปุ๊บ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 ขึ้นไปถึงยอดต้นไม้ได้แล้ว
โอ้โหป่าที่เรืองแสงจากแสงอาทิตย์
สูงเหมือนกันนะเนี่ย
นี่มันสวยเกินจะบรรยายเลยอ่ะ
โอ้ ดูสิเพื่อนๆต้นไม้มันต้นใหญ่มากเลยนะ ใช่ต้นไม้สีชมพูเช่นเคยอู้เรืองแสงแล้วโอ้ไฟดูดหรือเปล่าอู้ อ๋อ ดูสิ โอ้สวยมากเลยโอ้นกใหญ่มากเลยนกตัวใหญ่ นกสีชมพู เปื้อนไปหมดเลยอ่ะ โอ้ถ่ายรูปหน่อยสิ ยิ้มหน่อยยิ้ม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 หน่อยทุกคนแชะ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 โอ้ ดูสิน้ำตกเพื่อนๆมีรุ้งด้วยนะ รุ้งกินน้ำโอ้ ใหญ่โตมโหฬาร โอ้โห หล่อเท่ เรท่อ โอ้มีเสียงรถไฟด้วยเหรอ โอ้ป่าดึกดำบรรพ์ ใช่ แสงไฟอ่ะมันมาจากดวงอาทิตย์ ที่นี่มีดวงอาทิตย์หลายดวงมากเลยนะเพื่อนๆมันก็เลยจะเช้ากลางวันสลับกันไปน่ะ โอ้ตอนกลางคืนนะมันเรืองแสงไปหมดเลยนะที่เนี่ย โอ้โห สวยงามแบบนี้ใครจะไปลืมลงเล่า
โอ้ย
ตัวอะไรนั่น
นี่มันสัตว์ในตำนานชัดๆตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ช้างเหรอ ทำไมเธอมีเขี้ยวแบบนั้นล่ะไม่ใช่เขี้ยวนะมันเหมือนคริสตัลบนหัวของเธอ ดูสิเพื่อนๆสัตว์ป่ากำลังเดินอยู่ข้างหลังผมน่ะ เห็นเปล่า ใช่ใช่ใช่เต็มเลยนะมากันเป็นฝูงเลยล่ะ อู้ เต็มเลยอ่ะ ตัวสีขาวบินได้ตัวที่พื้นมันบินไม่ได้มันเดินอยู่มันเหมือนมันจะเป็น น้องควายนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอู้เขามันเรืองแสงด้วยอ่ะ มันจะมาจิ้มจิ้มปะเนี่ยเป็นรูนะอย่างเงี้ย
เอ๊ะ เสียงอะไรกันนะ นี่ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
ถ่ายรูปหน่อยสิ โอ้
ต้องหนีก่อนแล้วล่ะ
ตัวอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ ปลอดภัยปะเนี่ยไหนดูส่องสิส่องเข้าไปใกล้ๆ ตัวอะไรอ่ะทีเล็กเหรอ ไม่เล็กนะน่า ปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย
บรูสเตอร์
หนีสิวิ่งวิ่งเร็ว
บินหนีไปก่อนเลย รีบบินหนีก่อนเร็ว
เปิดไอพ่นไปเลยกระโดดอู้ รอดแน่แบบนี้รอดแน่พระเอกอู้ มีคนมาช่วยแล้ว หมาป่า จาขอบช่วยด้วยจาขอบหรือเปล่า
โอ้โห
จาขอบแน่นอนหล่อเท่ขนาดนี้
ขอบคุณนะเจ้าเพื่อนต่างดาว
หนีก่อนแล้วจ้าเปิดไอพ่นไปเลยอู้รออยู่ข้างบนนี้ก็น่าจะปลอดภัยเอ๊ะทำไมตามแดงๆแบบนั้นล่ะ มันวิ่งไปแล้ว เอ๊ะมันวิ่งมาทางนี้หรือเปล่าวะ ชนไหมเนี่ย ไม่ชน มันวิ่งผ่านไป ฮ่าปลอดภัย เพื่อนๆไม่ต้องห่วงผมนะผมยังรอดอยู่แต่แค่เปื้อนนิดหน่อยดินเต็มไปหมด อู้เขามันเรื่องแสงด้วยมากินอะไรกันนะ อร่อยไหมจ๊ะวาดรูปหน่อยนะ จดจดจดใช่มีเขาอยู่สองข้างข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาแล้วก็ข้างขวากับข้างซ้ายใช่ต้องจดเข้าไปเยอะๆอู้เห็นไหมมีพระจันทร์สองดวงด้วยนะ
นี่แหละ วิวที่โคตรเจ๋ง
นี่แหละพื้นที่การตั้งเต็นท์ของพวกเรามันสวยงามมากเลยนะ อาหารพวกนี้ต้องเก็บไปผัดสักหน่อยละมันดูเรืองแสงมันต้องอร่อยแน่นอนผักพวกนี้ต้องลองนะต้องลองให้หมดนี่ผมเก็บมาแล้วเพื่อนๆ มาทำอาหารกันหน่อยดีกว่านะ ผมมีสูตรพิเศษด้วยนะผมเพิ่งไปเปิดจาก YouTube มาน่ะ เขามีสูตรอาหารน่ะ โอ้เปิดเต็นท์ให้มันดูดาวได้ดีกว่าอู้ เต็นท์เราใสแจ๋วอ๋อ เห็นดวงดาวชัดแจ๋วเลยเพื่อนๆ เพื่อนเห็นดาวป่ะ ดูดิแหงนมองมองข้างบน โอ้แล้วก็มีกองไฟสีฟ้าสีแดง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 ใช่ โอ้มาทำอาหารกันดีกว่าเพื่อนๆผมจะเตรียมอาหารให้เพื่อนๆกินเองนะ ไม่จริงๆแล้วผมกินเองแหละไม่ได้เพื่อนหรอก
ลองเอาผลไม้เรืองแสงพวกนี้มาปรุงอาหารร่วมกันหน่อยดีกว่า
แกะก่อนต้องแกะมันก่อนนะแล้วก็ต้มมันลงไปเลยนี่ไหมไฟลุกสู้ เป็นสีรุ้ง มันจะต้องกินได้แน่นอนอร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อ รสชาติดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะ
ASMR อร่อยเยี่ยมแจ๋วอู้มีคนอยากกินด้วยเหรอ จับทอดให้หมดเป็นแมลงทอด
เหมือนงานปาร์ตี้เลยอ่ะ
อู้มาแล้วมาแล้วร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้าหวัดดีหวัดดีหวัดดี
<laughs> น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
ฮะเจ้าตัวน้อยมาจับมือกัน หวัดดี อู้ น่าจะมันจะอยากมาเล่นไฟนะ โอ
คืนนี้
้
เหมือนฝันได้ชัดเลย
ได้นอนดูดาวแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ โอ้สบายใจ โอ้ ดูดาวสิเต็มเลย ใส่แว่นทำไมก่อน ตอนนอนใส่แว่นทำไม กายถอดแว่นก่อนอู้ มีหิ่งห้อยด้วยอ่ะ หิ่งห้อยเต็มเลยเห็นไหม ปิดไฟแล้วนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะปิดไฟแล้วนะ ปิ๊บ อู้ เช้าวันต่อมา นี่คือเครื่องมืออะไรเนาะ ที่ยิงจิ้วๆแน่นอนเพื่อความปลอดภัยต้องมี
นี่มัน
อาวุธป้องกันตัวอู้
สิ่งก่อสร้างเก่าแก่งั้นเหรอ
เจออะไรอีกแล้วเนี่ย เหมือนจะเป็นโบราณสถานที่อยู่ในป่ามีไอซิ่งควันพุ่งออกมาเต็มไปหมดต้องมีคนเปิดแน่นอนอย่างเงี้ยโหควันเยอะขนาดนี้ อ๋อไม่ใช่มันคือหมอกอะสิ หมอกอะเพื่อนๆ
ใช่เลยมันต้องเชื่อมโยงกันแน่นอน
โอ้ ไฟฟ้าลัดวงจร ไฟต้องดูดแน่เลย ฮะ เพื่อนๆ มีคริสตัลอีกแล้วอะเหมือนดาวก่อนๆเลยนะ มาฉายไฟด้วยหน่อยสิ มีอะไรอุ๊ใครอะทำไมหน้าตาหน้าบึ้งจัง โห มันเป็น ถ้ำเหรอ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไหนดูสิส่องไฟไปทางนั้นอุ๊มียืนเรียงกัน3ตัวอู้ เหมือนจะเป็นห้องฉายหนังหรือว่าจะเป็น IMAX ฮะ กด กายไปที่ไหนก็ต้องกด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 อู้
โอ้โหข้อมูลใหม่
มีกลมๆออกมาแล้วอู้
มันบอกตำแหน่งดาวถัดไปด้วยอ่ะ
เหมือนจะเป็นแผนที่ดวงดาวนะเพื่อนๆอู้ นี่ไม่ใช่ดวงดาวนี่มันปลาดาวไม่ใช่ อะอะไรอ่ะสัญลักษณ์อะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ กดกดกด กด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 รู้แล้วโอ้แหมกดทีไรมีเรื่องทุกที ต่อมาแล้วไฟฟ้าฟ้าผ่า เก็บเต็นท์ดีกว่าเพื่อนๆเตรียมขึ้นยานเถอะ เต็นท์ของพวกเราเก็บอัตโนมัติด้วยนะดูมันสามารถทำให้เล็กลงได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ
โคตรเท่เลยเต้นภาพเก็บอัตโนมัติได้ด้วยเหรอ
เห็นไหมเท่าเดิม เล็กลงแล้ว เหลือกล่องเท่านี้เองเพื่อนๆแต่ข้างหลังยังไม่ได้เก็บ
<laughs> น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
สวัสดีเจ้าตัวน้อย
ฉันคิดถึงนายแน่นอน
โอเคโอเคไว้เจอกันนะเจ้าตัวน้อยสีส้มชื่อแครอทก็แล้วกัน โอเค เก็บเรียบร้อยแล้ว โอ้ บรรยากาศยามเช้านี่มันสวยงามมากเลย บ๊ายบาย
ลาก่อนนะ
ไว้เจอกันนะ
แล้วเจอกันใหม่นะ
อาหารอร่อยมากเลยอาหารพวกพืชสีรุ้งพวกนี้มันอร่อยมากโอ้มีคนมาส่งเต็มเลยอ่ะ
ลาก่อน
สวัสดีจ้าระวังระวังเดี๋ยวโดนทับอ๋อโอ้ไปแล้วนะ ไปเลย อยู่บนยานแล้วครับไว้เจอกันคราวหน้านะเพื่อนๆไปเที่ยวกันต่อเลยนะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้มาดูกันต่อนะ อย่าลืมกายนะ